สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังอรทัยนะคะ
ไปไปอย่างเดียวนั่งลง
วันนี้มาดูน้องอรทัยซ้อม จะไปงานวัดที่บ้าน
นั่งลง บน
ทลาดนะคะ เป็นงานบุญพระเวท
ขา โอ้ยนักขี่โพดิตัน
โอ้นักขี่ผู โอ้หนูปั่นจักรยาน
นั่นที่ก่อนที่ที่แล้ว ถอย พูดยังว่าอะไร เฮ็ดมาได้ถอย
<laughs> ดูค่ะ
เอาเตียงก่อน มันตัด ถอยมา
หนูจะซ้อมไปงานบุญพระเวทนะคะ
บนฟาด ออกเด้อ ดูบน ไปฟาดมือกล้องอ้าว
ซ้อมปลาเป้านะคะปลาลูกโป่ง
เอาหัวมือกล้องไม่เสียแล้ว
เฮ้ยลูกพง
ลูกโป่งไม่มีค่ะ
บนแล้วบนทุกบน บน เออ
<laughs>
ยัง
ซ้อมปลาแท่นนะครับ
ซ้อมปลาแท่น
ลง
ไม่ได้ซ้อมปลาโป่งนะคะซ้อมปลาแท่นค่ะ
บนทุกบน บนทุกบน บน บนทุก โอ้ย สี่แล้วมันได้เห็นกล้องมันมาได้มันเห็นกล้องแล้วมันยังสี่ตัวบนทุก
เขารู้ค่ะ เขารู้
บน ซ้อมไว้ซ้อมไว้ไปพูดซ้อมไม่กล่องหรอก เออ
นี
ฟาดไป่ยังสี่
<laughs> ฟาดเขาป้าเขาดงไปละบุญ พอบ่เป่าโป่งให้เนาะก็ฟาดไปถุนเนาะ
บน ตัวสังกะสีห่างไปใส่ บน ป้า <laughs> ตบใจอีกแล้ว เออ
โอ้แม่นมากค่ะ ขนาดบ่มีลูกโป่งยังแม่นเลยเนี่ย
ไปว่าที่สีทาง สูงบน บนสูง บน อ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เด็กน้องระแวงบน สูง บน จานมาเริ่มแท่นนะ สูง ฮะ
อืม
บน เก็บ บนสูงบน บน
ขนาดบ่มีลูกโป่งยังแม่น
บนถอย
มีลูกโป่งสิแม่นขนาดไหน
สูง เอ้
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวบนสูงไหม
ซ้อมไว้ซ้อมไว้เดี๋ยวไปเจอพี่ทองคำ
บน บน ต่อให้เลยสองพี่น้อง
บึ้ง
บน บนเห็นว่าย่องมาได้เลยย่องมาได้ป้าถิ่มก็ถีบตะแดง สูง
มีกี่คน
ตามไป ไป
พอชมบ่ได้เขาป้าเขาดงเลย
บน สูงบนเอาสูง บน บนสูง บน ไป เออนี่ละตามมาเก็บ เอ นั่นนั่นเฮ้ย ดู
อุ๊ย
บน อะ เออ เก็บดูบน มีนายบูนะบนดู บน บน เอ็น ละเก็บ บน บนดู บน ละ เออไปนะเก็บดูบน ดู บน เย็นยังอ่ะบึ้ง ฮะ ทุกเสาเห็นไหม เก็บ
เข้าป่าอีกแล้วพุ่น
บน เอา บนสูงเอาบนสูงบนสูง ฮะ สูง เก็บ บน เอาก็เอาเก็บ สูงบน
บ่โดนใจพอ
ฮะ เออ เออ
แม่นมากค่ะ
โอ้ก็อยากซ้อมอยู่นี่นะย่าน ที่ต้องทำเขาอาย
มื้อนี้มาซ้อมบ่ซ้อมอยู่บ้านเจ้าของมาซ้อมอยู่บ้านพี่ทองคำทองแท่งเด้อค่ะมื้อนี้
มายามซื้อมายาม
มานอกสถานที่ค่ะ
มาคูไว้ก่อนนะเนาะ เก็บ
พ่อบอกว่ามาคูไว้ก่อน
ความขวัญความขวัญ เรื่องเอาบนเรื่อง
มื้อหลัง
เรื่องบน
เอาพี่ทองคำมาประชันได้เด้อมื้อหลังนี่
เออ มาเก็บ เรื่อง บน สูงเนี่ย เออเก็บ บน เรื่อง เอา บนเออเอาเอาเอา ไป สวัสดีค่ะเฮ้ย
ไปทัวร์แล้วเขาป่าเขาดงไปทัวร์แล้ว
เฮ้ย
เสียงครูบอกเฮ้ยเสียงหยังนี่
เฮ้ยมานำ นอนไหนอีกสร้างยางขามตะเนาะโอ้ย คนมันยังไงกัน ไป ไป สร้างงูจะถอยตัวนี้
นี่
ปั่นจักรยานหน่อยยืนสองขาสูงฮึบ
เอาปั่นจักรยานหน่อยค่ะเผื่อพ่อซื้อจักรยานให้ขี่
ฮึบ ไปเร็วปั่น
อืม
ฮะ ไปมา ไปน้ำมันขัดนะเรา เดี๋ยวขาแล้ว ฮึบฮึบฮึบ
มึงยกขาหลังค่ะ ยกไว้บ่ลูกว้ายดักขี้ผู นักพุ่งนักพุ่ง
ฮะ เดี๋ยวนะ อ้าว นั่งลง นั่งลงเลย นั่งลง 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 นั่งลง
พอสั่งให้นั่งย่าง
นั่งลง นั่งลง
กว่าจะนั่งได้
เออ ยกขาสูง
เอา
โอ้ยนักกี่โป เออ
บอกแล้วอยู่วัดหลาย
เอา กินเยอะเกินไป ฮะ ฮะ
วัดทายางงามเลยหนูอรทัย
ไป
หยัง
มาถอยมา มา เบื่อมันนั่งง่วงเลย
ว่าหน่อยตั้งง่องโอ้ยมันก็บ่มีเสียง
โอ้ยค่ะตัวไทยรับอะไรบ้าง
ดูค่ะ
นับเลยจะบอกหยัง
ตามลง ตามลงเนี่ย
เบิ่งค่ะพ่อจะทำอะไร
ตามลง ตามหัวลง บนตาม บน ตามลง บน
อู้
มาเดินเดินเดินมาเดินมา เดินมาเดินเดินเดิน เดินไป
เบิ่ง เบิ่ง
เอาถอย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 
เบิ่งส่งหาที่ลงเตือน
ถอยเร็วถอย
เกียร์ถอยก็มีบัดนี้เอ้า
ถอยถอยถอยเดินไป
มีเกียร์ถอยพร้อมบัดนี้
บนสูง สูงไว้บน
โอ้ย
เอา
บังคับยากกว่านั้นอีกพูดไปรอบพี่ครับเบิ่ง กล่าวว่า
เดิน เดิน เนี่ยมันสิลงมาได้เดิน รถปิกอัพคันดำมันเสียนี่หมุนไว้หมุน เดินไปบนสูง เดินมา
เอาสิพาพ่อไปขึ้นรถบ่นี่
เนี่ย มามา เดินนะ เดินมา
เอาสิพาพ่อขึ้นรถแล้วบ่นี่
เดินมาเดินมา เฮ็ดครับเห็น
เอาตะเลิดรถ
ครับ แน่แน่แน่
ตะเลิดตะเลิด
บนเฮ็ดมาเฮ็ด
เอาเอาสิพาพ่อไปใส่นั่น
เลยเอาเราแต่ว่า
เออ
เออถ้าเราแต่ว่า
ทำไป ดีท่าก่อน ท่าเร็ว
เห็นถังน้ำแล้ว เห็นน้ำในถังแล้วสิเล่นน้ำในถังแล้วเด้อ
นี่น้ำนี่ ถอย ไม่น่าไม่ข้างอ่ะเดี๋ยวพี่
เร็ว
ถอย มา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  ให้หมวกแค่หน้ายืมหมวกแค่หน้าเนี่ยนะ
เอาไปอย่าง
มาพี่
ว่าเหรอ
มา เล่นเข้า
ให้มันใส่เกลือมันตัว
เข้า โอ้ยมาสั่นมาสี่กันเมื่อย หัดแขนที่มัดมือมัดเว้น
พอ พอเฮ็ดงานเมื่อย
เฮ็ดงานผู้เดียวนำมื้อนี้ตายแล้วกู
ตำนั่นอยู่ ดอก
อนุก็บ่มา นั่นนี่มา
จะใส่ก็ขาดตัวเดียว
พ่อทำงานเหนื่อยนะคะ
มันขอพักมันมาขอพักก่อนมันเมื่อยมันมา
ให้ลูกสาวนวดให้วะนี่
กระทืบเลย
นอนจะได้นอนเสียดินเขาสิว่านอนเสียดินเขาสิว่าคนเมา
นวดให้พ่อหน่อยลูก
เดี๋ยวสัตว์ตึกเตียง
พ่อเหนื่อยทำงานเหนื่อย เอาไทยนวดให้พ่อหน่อยเลยลูกเร็ว
เหยียบหัวอีกเนี่ย
นวดให้พ่อหน่อยเร็วเร็วเร็ว
บนสูงนวดเร็วบนนวด
เหยียบหำ
นวด บนสูงบน
นวดเร็วนวดให้พ่อหน่อยพ่อเหนื่อย
บนเนี่ยถอยมา ไม่ได้ให้เดินขามนวด นวดนวดนวด นวด บนสูงนวด นวดเร็วเอ๊ะนวดเร็วนวด ไป นวดนวดนวดขา นวดขาหน่อยนวดขาหน่อยนี่
<laughs>
นวดเหยียบลงนวด เหยียบเออเออเออเหยียบ
เออพอเฮ็ดงานเมื่อย
นวด เหยียบไข่กูแตก นวด บนสูงเลยทีละถอย ถอย นวดให้พ่อหน่อยที ที เออนวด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 โอ้ยมีแห้งดิ
ดูค่ะ
ทีนะทีถอยที ถอยที ทีนะ
ไม่นวดค่ะไม่นวด
มามามา มา ทีนะ ที ทีแห้งครับมือมันเครียดให้ได้นี่ถอย
มันเขียนให้พ่อพ่อขึ้นลงมือแห้งเถอะ
ถอย ถอยเลย ถอยหน่อยเลยถอย อ้าวที นวดนวดเอ้ยมีแห้งปวดขา นวด ถอย อยากให้พ่อไหมนะมันนวดนี่นวดจักบาทมันนะ
เออ พ่อไม่มาลองนวดบ่พ่อไม่
ถอย มาปวดเอวมันพักเตียมันปวดเอวนะมาอยากให้นวดให้
ดูยาเขา
พ่อไม่มาทดสอบบ่
โอ้
บ่
เอ้า
ได้เดี๋ยวหาเดี๋ยวยังจะหน่อย
พอแล้วค่ะพอพอแล้วค่ะเขาว่า
งานก็หายมันหรอตั้ง
ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวมาพบกับ ช่องพังอรทัยได้ใหม่ใน คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มา
ซับสไครบ์ ให้กับน้องอรทัยกันเยอะๆนะคะ
เยอะ สวัสดีค่ะก่อน
อย่าลืมอุดหนุนสินค้าของน้องอรทัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวย ครับ บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายเร็ว